มาคันแรกเอาแต่แล้วรถแรงคันนี้แรงแรงทั้งคนแรงทั้งรถลูกนี้น่าจะยิงเบรกเลยน่าจะระยะทางประมาณสิบแปดโล วันนี้ต้องเรียกลูกพี่มาแล้วลูกน้องไม่ได้เรื่อง ไอ้นี่ ไอ้นี่ยกมาเป็นชาติแล้วขาช่างนะ ขึ้นอัตโนมัติงงเลย มาดูดิไอ้ตัวพระเอกนี่คันนี้มี Wi-Fi ร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้คันนี้ดังแต่ท่อท่อนี่เอาหัวเย่เข้ามาได้เลยดังแต่ท่อเนี่ย ดูดิวันนี้จะได้เรื่องไหม ว่าวันนี้เอาแต่เช้าเลยอยู่มาสองวันไม่ตกพอทำถนนใหม่ที่ใหม่ตกเฉยเลย คิดว่าน่าจะตัวพระเอกคันนี้แหละตัวซวยนี่ <laughs> มา มาวันแรกเอาซะแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้ว เอาแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยแต่เดี๋ยวเจียวแต่ตอนนี้ยังไม่ทุกแต่เดี๋ยวเรียบร้อยเอาแต่ไป รอลุ้นดู ไอ้คันนู้นจะออกกันยังไงรอลุ้นดู เออ ไอ้คันนู้นระบบออโต้กระชังระบบออโต้คันนู้น ของพี่น้องตระกูลอยู่ดี อันนี้คันพี่ อันนี้คันน้อง คันนี้ตัวแรง แรงทั้งคนแรงทั้งรถแรงทั้งท่อเลยคันนี้ แต่ตัวไม่เท่าไหร่นะตัวเล็กนิดเดียวนี่เออคนขับเล็กนิดเดียวนี่ เออลองดูขาออกแต่เดียวว่ามันจะเป็นยังไงมันจะจังไรหรือว่าบันไลแบบไหน แต่ดูแน่ๆบันไลอยู่แล้วเอาแต่แต่เช้าแบบวันนี้ไม่มีเรือวันนี้ <laughs> จะไปตกปลาตกเบ็ด <laughs> สไตล์แบบเลยเดี๋ยวเอาเป้ของใครก็ได้ไปแขวนไว้ตกปลา เอากลางเอากลางนี่แหละ กลางหนูนี่แหละ ไอ้คานุคิดดักอยู่เอ๊ะมันจะเข้าทางไหนวะ มาคันแรกเอาซะแล้วรถแรงคันนี้แรงแรงทั้งคนแรงทั้งรถ ดูได้นะ อ่ะคันนี้ดังแต่ท่อดังแต่ท่อคันนี้ เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยดิเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยโอ้ยอ้าว เบิ้ลหน่อยเออยกได้ยกได้ยกได้ อ่ะแม่รอดยังไม่ทันได้ออกตัวเลยลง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 เอาเสาลงเอาเสาลง เอาดูลากอะไรเงี้ย โอ้ยไปเว้ยว้าไปธรรมดาบอกแล้วว่าแรงกันนี่ <laughs> ไปธรรมดาบอกแล้วว่าแรงเออ บรรดารถสามคันเนี่ยเนี่ยแรงที่สุดเลยกว่าเพื่อนแล้ว สบายเลยอ่ะ โอ้ยตัดด้วยตัดด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ธรรมดา เฮ้ย โอ้ยไปเว้ยโอ้ยโอ้ย อ้าวพอแล้วพอแล้วพอแล้วไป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  อยากอยากอายุ เดี๋ยวเดี๋ยว อยากแค่ติดไฟเอง มาดู ไปไปไปเร็ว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  ไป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  โอ้ อะโด นี่ขนาดแค่หกต้นเองนะน้ำหนักไม่เออไม่ถึงสิบตันทีแค่หกต้นสิบสอง สิบสองตันเองนี่ ไม่ใช่ว่าอยากลากนะอยากจะลากนะแต่นั่นแหละคือมันบางทีมันนิดเดียวนี่ บ้าบ้านู่น มันติดหน้าดินนิดเดียวเองนี่คือข้างล่างเป็นดินแข็ง ไม่ใช่ว่าดินไม่แข็งนะดินแข็งข้างล่างนั้น แต่เหมือนว่าหน้าดินมันเปียกไง ลากมาลากมาลาก เวียเวียปะเวียเวียฮะบอกแล้ว ไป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  เออ ไป ได้ไงโอเครอดแล้ว โอ้กว่าจะได้รอดนี่นะลุ้นโคตรเหนื่อยเลย เออดูอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่หนักทีนี้แต่ว่าตกมาเกี้ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งไม่ไม่ถึงหรอกประมาณเกือบเกือบชั่วโมงนี่ตกไปปล่อยๆนี่ แต่มันเอาไม่อยู่ไงคือหน้าดินมันแฉะไงนี่ประเด็นเนี่ย แล้วหน้างานใหม่มันจะมีเหลืออะไรอีกอ่ะ คันนี้กำลังขึ้นอยู่เพราะว่าแต่เดี๋ยวของผมจะไปลงอีกหน้างานหนึ่ง เดี๋ยวผมไปรอที่นู่นพาคันนี้ไปก่อนไม่นั้นก็ช่วยคันนี้ไปก่อนไปพังๆโอเคเดี๋ยวค่อยลุ้นกันรถคันต่อไป ว่ารอดไม่รอด ยังมีอีกยังมีอีกสอง ไอ้สายด่วนแข่งกับงานคันนี้ออกแล้ว รอดแล้ว เหลืออีกสองคันที่เหลืออยู่ เหลือคันนี้ คันน้องกับ คันผู้ช่วย ไอ้คันพี่ไม่ต้องมาถึงรอดแล้วสบายรอได้เลย รอกินข้าว